อุปาทานโคจฉกะ เก้าร้อยห้าสิบหก ธรรมเป็นอุปาทานเป็นไฉน อุปาทานสี่คือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน กามุปาทานย่อมเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะแปดดวง ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน และอัตตวาทุปาทาน ย่อมเกิดขึ้นในจิตตุปบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอุปาทาน ธรรมไม่เป็นอุปาทานเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นอุปาทานทั้งหลายเสีย กุศลในภูมิสี่ วิบากในภูมิสี่ กิริยาพยากฤตในภูมิสาม รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นอุปาทาน เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน กุศลในภูมิสาม อกุศล วิบากในภูมิสาม กิริยาพยากฤตในภูมิสาม และรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของอุปาทาน ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทานเป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระ สามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน